สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนที่ ยี่สิบ นี้เป็นหัวข้อเรื่อง สังขตะและอสังขตะ ขันธ์ห้านั้นเป็นธรรมชาติที่มีเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีสภาวะอย่างอื่นปรากฏ สามคุณสมบัตินี้พระองค์เรียกว่าสังขตธรรม ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ สังขตธรรมคือขันธ์ห้า พระองค์บอกว่าสังขตธรรมมีคุณสมบัติสามอย่าง อุปโทปัญญายติ คือเกิดปรากฏ วโยปัญญายติ คือเสื่อมปรากฏ ทิทัสสะอัญญตทังปัญญายติ คือเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ พระองค์ถามพระอานนท์ว่าสามคุณสมบัตินี้บัญญัติขึ้นมาเพื่อหมวดธรรมอันใด พระอานนท์ตอบว่าบัญญัติขึ้นเพื่อขันธ์ห้า พระองค์ตอบว่าถูกต้อง แสดงว่าขันธ์ห้ากับสังขตะนั้นมีคุณสมบัติเหมือนกันคือ เกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ ขันธ์ห้าทั้งหมดถูกเรียกว่าสังขตธรรม สังขตะแปลว่าปรุงแต่ง ธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ ถูกปรุงแต่งได้เพราะอะไร เพราะเมื่อเกิดแล้วมีการแปรเปลี่ยน แปรเปลี่ยนแล้วมีการแปรเปลี่ยนเรื่อยๆ นี่แหละคือการปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงที่ไม่คงที่ ดังนั้นสังขตธรรมก็คือขันธ์ห้า คุณสมบัติทั้งสามนี้ก็คืออนัตตา ตรงข้ามกับสังขตธรรม พระองค์เรียกธรรมชาตินั้นว่าอสังขตธรรม อสังขตธรรม คุณสมบัติตรงข้ามกับสังขตธรรม อสังขตธรรมมีคุณสมบัติคือ ณอุปโทไม่เกิด ณวโยไม่เสื่อม ณทิทัสสะคือไม่ตั้งอยู่ แสดงว่าธรรมชาตินี้มีอยู่ แต่ธรรมชาตินี้ความมีของมันคือเกิดไม่ปรากฏ แต่เป็นความมีอยู่ เรามีประสบการณ์ในชีวิตทั้งชีวิต เห็นความมีอยู่ ก็เพราะเกิดปรากฏ แต่เราไม่เคยเห็นความมีอยู่ที่เกิดไม่ปรากฏ แต่มันก็มีอยู่ แต่เกิดไม่ปรากฏ นี่คือความว่างอย่างยิ่ง ปรมานุตตรสุญญตา สุญญตาอันเป็นอนู ไม่มีรูปนามไม่มีวิญญาณ มีแต่ความว่างเปล่า แต่ที่ที่นั้นมี พระองค์ตรัสว่าถ้าธรรมชาติทั้งสามอย่างไม่มีอยู่ในโลกนี้ คือความเกิด ความแก่ ความตาย นั้นคือคุณสมบัติทั้งสามอย่างของสังขตะนี่เอง ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นในโลก จบตอนที่ยี่สิบ